เจนเบื้องต้นมีการรับเป็นทนายให้พี่ชายคุณแตงโมไหมคะ
เรื่องนี้ยังไม่มีการรับเป็นทนายความนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยออกมา ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมและพี่เขาเห็นด้วยเราจะออกมาร่วมกันนะครับ
ทีนี้ครับ
ไม่ได้มาในฐานะทนายความหรืออะไรนะครับในฐานะช่วยกันทำเพื่อน้องแตงโม
เป็นที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าคุณแม่เขาไม่พอใจอะครับ
ก็อันนั้นเรื่องของคุณแม่ครับเรื่องนี้ผมคิดว่าคงจะไม่ต้องขออนุญาตคุณแม่นะครับเพราะว่าอันนี้เราทำเพื่อน้องแล้วนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อคุณแม่
หลักฐาน
นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องขออนุญาตอะไรทั้งสิ้น
เขามีหลักฐานใหม่อะไรที่มาให้ทนาย
หลักฐานสำคัญที่ทนายตั้มออกมาต่อสู้ครั้งนี้ที่ยืนยันว่าจะต่อสู้ครั้งนี้เนาะ
หมายถึงพี่ดายศใช่ไหม
ที่พี่มีในมือที่พี่รู้เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องอะไร
คือเมื่อวันก่อนนะครับที่ได้คุยกับทางพี่ดายศนะครับก็พอจะรู้อะไรมาแล้วแหละนะครับ เกี่ยวกับสำคัญเกี่ยวเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องคุยกับเขาก่อนนะครับเพื่อจะมาเปิดเผยกับสื่อหรือว่าจะให้สื่อถามเองดีที่สุดนะครับ
ทางพี่ชายเนี่ยพบพิรุธเหรอคะ
พี่แล้วประเด็นที่แม่บอกว่าพี่ดายศเนี่ยไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้เนี่ย
พบพิรุธ พบพิรุธครับพบพิรุธเกี่ยวกับการทำสำนวนคดีนี้นะครับ
แต่ว่าไม่พบ
ที่แม่บอกอะว่าเขาไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้ตรงนี้เราจะดำเนินการในฐานะอะไรยังไง
แล้วทำไมต้องไปจำกัดเขาว่าไม่ให้เขาเป็นผู้เสียหายนะครับคุณแม่นะอันนี้ต้องถามคุณแม่เลยเขาออกมาเรียกร้องเพื่อน้องนะคุณแม่ติดอะไรอยู่นะครับทำไมถึงไม่ให้คนอื่นเขาออกมาทำเพื่อลูกของคุณแม่เนี่ยนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับเอาในส่วนของคดีแพ่งนะตัวของคุณแม่มีสิทธิ์มากกว่านะครับแต่ในฐานะที่เป็นพี่ชายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยในสาเหตุการตายได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะติดตามได้ นะครับ
อืม
ครับเหมือนรู้ว่าคุณแม่จะบอกว่าคุณดายศกับคุณแตงโมเนี่ยคนละพ่อกันแต่ตามจริงๆแล้วในข้อกฎหมายเนี่ยงั้นว่าคนละพ่อจะสามารถร้องเรียนอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับญาติยังได้เลยแต่นี่ถือว่าเป็นพี่ชายนะครับ
สิ่งที่พี่ชายคาใจในสำนวนเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับ5คนเหตุการณ์บนเรือหรือหลังจากการหรือเป็นเหตุการณ์ในการช่วยเหลือค่ะ
พี่ตอนนี้นะครับจากที่คุยกันเนี่ยเขามีความสงสัยทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้การของทางคนบนเรือหรือว่าสภาพบาดแผลหรือจุดที่มีการตกนะครับแล้วก็แม้แต่ตัวเรือเองว่าตรงไหนกันแน่นะครับแล้วก็การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แต่เขายังไม่มีข้อมูลใหม่หรือว่าหลักฐานใหม่อะไรที่มา
เขามีอะไรที่เขารู้อยู่แล้วแต่เพียงแต่เขาไม่เคยพูดออกสื่อเท่านั้นเองนะครับ
พรุ่งนี้ในการจะไปพบตำรวจจะเอาหลักฐานหรือข้อมูลตรงนี้ไปด้วยไหมคะ
เราคิดว่าเราจะไปในแนวว่า เรามีข้อสงสัยแล้วกันแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยนะครับมีการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ตอนนี้มันมีน้ำหนักในทางรูปคดีไหมคะสิ่งที่
คาดหวังไหมครับ
มีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้บอกพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยนอกจากเราจะไปสอบถามตำรวจเพื่อคลายข้อสงสัยแล้วเดี๋ยวเราจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ๆนักข่าวจะได้รู้นะครับ
ดายศ
นัดหมายไว้ที่ไหนคะ
พรุ่งนี้ไปที่สภ.เมืองนนท์ตอนเช้า 9 โมงอันนี้ไม่ได้นัดท่านผู้บัญชาการนะครับ
จะเอาข้อมูลไปให้ตำรวจ
คาดหวังยังไงมั่งกับหลักฐานเด็ดหรือว่าอะไรที่เรามีตรงนี้ที่จะไปพบว่าตำรวจคนนี้มันเอาข้อมูลมาเปิดเผยจนทำให้
ความคาดหวังของเราตอนนี้นะครับมันคือจะคาดหวังกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เห็นเขามาบอกว่ามัน บาดแผลน่าจะเกิดใบพัดมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่รู้ว่าเวลาเขาทดสอบนะเขาเอาใบพัดหมุนๆมาทดสอบตามสภาพความเป็นจริงไหมหรือว่าแค่เอาใบพัดที่อยู่นิ่งๆมาแล้วมาบอกว่าเข้ากับแผลได้นะครับถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะคาดหวังได้หรือเปล่าล่ะนะครับถ้าคาดหวังไม่ได้เราก็ต้องคาดหวังจากประชาชนที่ติดตามข่าวนี้แล้วนะครับว่าประชาชนที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยคิดว่าการทำงานของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย มันโอเคไหมมันตรงไปตรงมาหรือเปล่านะครับ
สมมติมีการแบบว่าพิสูจน์หลักฐานอะไรเพิ่มเติมเนี้ยค่ะแล้วรูปคดีออกมาเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกับที่อาทิตย์ที่แล้วที่ออกมา การที่แม่ให้อภัยตอนเนี้ยค่ะ มันมีผลกับทางรูปคดียังไงบ้าง
มีผลเยอะเลยครับการที่คุณแม่ให้อภัยนะครับมันก็มีผลให้ทาง น้ำหนักคดีเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีการขึ้นศาลทุกอย่างที่แม่กระทำนะครับจะต้องไปใช้เป็นพยานหลักฐานของทางฝ่ายจำเลยในชั้นศาลได้นะครับ
ทนายตั้มมองว่าจนถึงณขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม แบบนี้ตำรวจเหมือนดึงประวิงเวลาหรือหลักฐานไม่พอหรืออะไรไหมคะในมุมของนักกฎหมายที่มองเรื่องนี้
เราไม่รู้ว่าในสำนวนสอบสวนนะครับว่ามันจะมีขนาดไหนยังไงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้ให้ทางพี่ชายของน้องแตงโมเนี่ยนะครับพี่ดายศเนี่ยได้ไปคุยเจ้าที่ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยออกมาคุยกันอีกทีนึงว่า มันมีการประวิงไหมนะครับหลักฐานมันพอที่จะแจ้งข้อหาใครแล้วไม่แจ้งหรือเปล่านะครับ
ที่ตอนนี้พี่ดายศเขากังวลเรื่องอะไรมากที่สุด
ตอนนี้เหรอครับเขาก็กังวลเรื่องแม่อย่างเดียว นะครับกังวลเรื่องแม่ว่าไม่รู้ว่าจะยังไงเพราะปกติเขาก็น่าจะเชื่อแม่แล้วก็ตามแม่นะครับแล้วจริงๆแล้ววันนี้เขาต้องไปกับแม่ด้วยนะเห็นแม่มีนัด2รายการนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมเปิดตัวไปแล้วเนี่ยนะครับพี่ดายศจะโดนแรงกดดันแค่ไหนนะครับ
พี่เห็นว่าคุณแม่เองเนี่ยให้ข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับพี่ดายศเพราะว่าไม่อยากให้คดีเนี่ยมันสับสนพี่กลัวว่าพี่ดายศจะเปลี่ยนใจไหมอะคะหลังจากที่เข้ามาพูดคุยกับพี่ไปแล้ว
ผมได้ถามย้ำหลายครั้งนะครับตอนที่เจอกันเนี่ยว่าถ้าเกิดว่ามีแรงกดดันมาเนี่ย พี่ดายศจะยังไงจะทนไหวไหมเขาบอกว่า คือรอบเนี้ยนะครับเขาเห็นแม่เขาทำแบบนี้แล้วเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเขาขอทำเพื่อน้องสาวเป็นครั้งสุดท้าย นะครับ
นั่นดูเหมือนว่าพี่ดายศเองก็ไม่พอใจในสิ่งที่คุณแม่กระทำอยู่ถูกไหม
ใช่ครับเขาก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้ทัวร์ไปลงแม่เขาก็เป็นแม่ของเขานะครับเขาก็รู้สึกไม่ดีแต่ว่า คือเวลาให้สัมภาษณ์อะไรเขาอยากจะหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้นะครับเราก็เลยบอกว่างั้นเรื่องเงินเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของ การเสียชีวิตของน้องดีกว่านะครับ
เกี่ยวกับนายพลคนหนึ่งที่มีการที่มีข้อมูลว่ามีการขายสำนวนอยากให้ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
คือเกี่ยวกับนายพลคนนี้นะครับก็เอาสำนวนซึ่งเป็นความลับของการสืบสวนสอบสวนในคดีของน้องแตงโมนะครับออกไปเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอก นะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยเขาอาจจะไปให้ทางผู้ต้องหาก็ได้นะครับผมก็เลยต้องปรามไว้แล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องให้ผบ.ตร.นะครับมีการลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงที่ผมพูดนะครับก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอน
มีหลักฐาน
มีหลักฐานยังไงคะ
เรื่องจริงนี่ครับก็มีหลักฐานนะครับก็มีคนออกมาพูดถึงเรื่องสำนวนการสอบสวนอยู่นะครับเขาจะนิมิตมาเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือเอางี้เดี๋ยวพูดในนี้เลยว่าตอนแรกก็จะไลฟ์สดแล้วพูดนะครับคือ มันเป็นขบวนการยังไงรู้ไหมครับเรื่องนี้เนี่ยคือมีตำรวจนะครับพลตำรวจตรีนะครับเอาข้อมูลความลับเนี่ยออกมาให้กับบุคคลคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นก็ออกมาตีคดีตีคดีนี่ทำยังไงนะครับก็มาแพมว่าตัวเองเนี่ยรู้นั่นรู้นี่นะครับแล้ว ให้ไปดู keyword คำเหล่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีการมาบอกว่า ก็ให้มาคุยกับผมนะมาคุยกับผม ให้มาคุยเรื่องอะไรเกี่ยวข้องอะไรนะครับหมายถึงพวกผู้ต้องหาเนี่ยก็คือพอถ้าผู้ต้องหาติดต่อไปนะครับก็เอาขายสำนวนสอบสวนให้นะครับแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยนะครับรู้ว่าต้องถูกดำเนินคดีอะไรยังไงนะครับผมถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นขบวนการนะครับที่ซื้อขายสำนวนสอบสวนเอา มาเผยแพร่แล้วก็ไปข่มขู่ทางฝ่ายผู้ต้องหาเพื่อจะตีเงินนะครับ
ตำรวจคนนี้
มีเป็นขบวนการเดิมๆไหมคะ
ผู้กองคะนายพลนหนูเนี่ยเชื่อมโยงกับการทำสำนวนคดีไหม
เอาเป็นว่าพลตำรวจตรีนอนหนูดีกว่านะครับไม่ต้องไปบอกว่าเขาคือใครเกี่ยวข้องไหมแต่คิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ร่วมทำคดีด้วยไหมฮะดูแล้วหรืออยู่ห่างๆ
ขอไม่บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจำกัดวงเกินไปนะครับถ้าจำกัดวงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะครับ
ค่ะเห็นว่าผู้บัญชาการภาคหนึ่งเนี่ยจะเรียกพี่เข้าไปสอบในฐานะพยานซึ่งมันอาจจะมีเรื่องนี้ด้วยเนี่ยเราพร้อมไหมคะพี่
อันนี้ข่าวมาจากไหนเอ่ยว่าจะสอบ
ล่าสุดอะค่ะเห็นว่าจะมีการเรียกสอบพี่เนี่ยเป็นพยานเพื่อที่เอาไปประกอบสำนวนคดีเนี่ย
ทางผู้บัญชาการภาคหนึ่ง ในเรื่องนี้
เอาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการโทรมาหาผมด้วยตัวเองแล้วนะครับแล้วก็มีการนัดหมายกันแล้วแต่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นความลับนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนรู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ
ค่ะ
เห็นทนายบอกว่ามีข้อมูลว่ามีชายบนเรือชอบมีพฤติกรรมหยอดยา อันนี้เรา ได้ข้อมูลมายังไง แล้วมันมีผลกับคดีไหมครั้บ
คือต องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยพูดนะว่าเป็นผู้ชายในเรือนะครับผมบอกว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมนะครับเคยไปเที่ยวเนี่ยสมัยหนุ่มๆนะครับมีเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมาแฉนะครับว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยชอบหยอดยานะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาคือใครนะครับ
อ่า
เป็นคนใกล้
มันมีผลกับคดีไหมครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในขวดไวน์หรือว่าแก้วน้ำมันมีสารอะไรเจือปนมันก็คงมีผลเยอะครับ
ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นคนบนเรือใช่ไหมครับ
ระบุไม่ได้ครับ
เห็นมีรายงานว่าเมื่อวานที่เจ้าหน้าที่งมหาวัตถุบางอย่างอะค่ะมันมีรายงานว่าคนในเรือโยนทิ้งขณะเกิดเหตุแบบนี้มันส่อเจตนาอะไรหรือเปล่าคะในทางกฎหมาย
ส่อเจตนาอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมไปกับพี่ดายศเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้เลยครับว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง นะครับ